ก็วันนี้ขอชี้แจงในส่วนของที่เป็นคำถามจากท่านก่อนนะครับ เรื่องแรกเรื่อง ตรวจสอบคำสั่งเรื่องเขายะลาวันนี้ก็ได้มีการชี้แจงกับกรมศิลปากรไปแล้วนะครับน่าจะเป็นการเพิกถอนต่างๆเหล่านี้หรือว่าเปลี่ยนพื้นที่โบราณสถานให้เป็นแหล่งสัมปทานของเมืองหิน นะครับเป็นการประกาศแก้ไขเขตที่ดินต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่งเป็นแหล่งสัมปทานเดิมมาก่อนหน้านี้แล้วไม่ต่ำกว่า 20 ปี ก่อนจะมีการประกาศขึ้นทะเบียนโบราณสถานนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวเราพิจารณาหลายมิติด้วยกันนะได้สั่งการทางกระทรวงวัฒนธรรมไปตรวจสอบในเรื่องนี้แล้วนะครับก็คงจะมีความคืบหน้ารายงานให้ทราบต่อไปนะครับ เรื่องที่2ขบวนการใต้ดินเคลื่อนไหวล้มรัฐบาลอันนี้ผมไม่มีคำตอบนะ เรื่องกรณีพรรคประชาธิปัตย์มีความเคลื่อนไหวเมื่อเช้าผมก็พูดเร็วไปนิดนึงนะผมก็ถามเร็วผมก็ตอบเร็วไปจริงๆแล้วก็คือว่า คำตอบของผมก็คือทั้งหมดเป็นเรื่องของมติของพรรคนะเพราะนั้นเป็นเรื่องของหัวหน้าพรรคเป็นเรื่องของพรรคนะจะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามเนี่ยมันต้องเป็นมติของพรรคนะเพราะนั้นการที่ใครออกมาพูดมาจาอะไรผมไม่ได้ไปตอบโต้กับเขาตรงนั้นนะ ก็ในฐานะเป็นพรรคร่วมรัฐบาลนะทุกอย่างก็ให้เสรีหรือให้สิทธิ์ในเรื่องของหัวหน้าพรรคไปบริหารราชการให้เรียบร้อยด้วยซึ่งผมก็ได้คุยกับท่านอนุทินปีท่านจุรินทร์ไปแล้วนะเมื่อสักครู่นี้ว่าท่านก็จะรับไปพิจารณาดำเนินการนะครับตามมติของพรรคอะไรต่างก็แล้วแต่เพราะนี่เป็นกลไกทางการเมืองนะ นายกคงไม่ไปเกี่ยวข้องตรงนี้หรอกนะเพราะฉะนั้นท่านถามกลับมาเมื่อเช้าผมตอบเร็วไปนิดนึงนะขอโทษด้วย เรื่องการขาดแคลนหน้ากากอนามัยวันนี้ก็อยากเรียนว่าเราก็มีการทำเพิ่มเติมแล้วนะ ทั้งหน้ากากผ้า 50 ล้านชิ้น แล้วนี้ก็ให้กระทรวงอุตสาหกรรมไปหาวิธีการดำเนินการในการทำหน้ากากผ้าเพิ่มอีกประมาณสัก20 ล้านชิ้น ในส่วนนี้ก็จะมีการแจกจ่ายไปชมเพิ่มเติมนะครับ อย่างน้อยก็จะได้บรรเทาการขาดแคลนหน้ากากอนามัยได้ด้วยเพราะว่า ปริมาณการผลิตของเราก็จำกัดวันนี้กำลังไปตรวจสอบวันนี้ทุกขั้นตอนกำลังตรวจสอบอยู่ก็ยังไม่พบข้อผิดปกติแต่ต้องตรวจต่อไปนะว่าทำไมถึงร้านค้าถึงมีขายจำหน่ายไม่พอเพียงนะครับท่านต้องเข้าใจประเด็นแรกก็คือปริมาณหน้ากากเราผลิตได้เท่าไหร่ต่อเดือนต่อวัน นะในส่วนของการไปแจกจ่ายกับ บุคลากรทางการแพทย์วันนี้ก็มีการไปตรวจสอบทดสอบแล้วว่าเท่าไหร่อะไรยังไง อย่างเมื่อวานนี้ของกระทรวงของโรงพยาบาลรามานะก็ไปตรวจสอบแล้วอะไรแล้วมีการจัดต่างๆให้พอเพียงไปแล้วก็เป็นที่น่าเป็นที่พอใจนะครับในเรื่องของหน้ากากของโรงพยาบาลรามานะเดี๋ยวคงแถลงอีกทีหนึ่ง ในส่วนของ อะไรการชี้แจงเรื่องไวรัสโคโรนาล่าช้าวันนี้เดี๋ยวก็จะชี้แจงเรื่องไวรัสโคโรนาต่างหากออกอีกทีนะ จะมีการตั้งศูนย์บริหารงานตรงนี้ของรัฐบาลขึ้นมาผมเป็นหัวหน้าศูนย์ตรงนี้นะเพื่อ บูรณาการให้ทันเวลานะครับรวมความเป็นร่วมกันให้ข่าวสารต่างๆเหล่านี้ด้วยคราวนี้สิ่งสำคัญที่สุดก็คือท่านต้องฟังผมด้วยท่านต้องฟังส่วนราชการเขาด้วยท่านต้องฟังแพทย์เขาด้วย วงการสาธารณสุขเขาว่ายังไงก็ต้องฟังตามนั้นเพราะว่าเป็นพื้นฐานในการทำงานของเรา หลายอย่างมันก็ตามใจ มากๆมันก็ไม่ใช่นะสื่อโซเชียลมันก็เร็วนะ แชร์กันตลอดเวลาเหล่านี้เพราะฉะนั้นก็ขอให้ สอบถามเช็คข้อมูลนี้ได้ที่ต้นทางในเรื่องของการแพทย์การรักษาพยาบาลเนี่ยที่กรมควบคุมโรค1422นะแล้วก็ขอร้องอย่าแชร์ข่าวเท็จกันแล้วกันนะครับ เรื่องการตั้ง แถลงของสธ.และศูนย์โควิด -19 ทำเนียบมันคนละงานกัน เรื่องของทำเนียบเขาเป็นเรื่องของผิดจุดในเรื่องของกระทรวงสาธารณสุขเขาเป็นเรื่องของการปฏิบัติตามพรบ โรคติดต่ออันตรายของเขาเขาต้องมีหน้าที่ตรงนั้นนะตามกฎหมายเขาชี้แจงในส่วนของเขาในส่วนรัฐบาลก็จะเอามาจากทุกกระทรวงทบวงกรมที่เกี่ยวข้อง มาชี้แจงตรงนี้นะครับไม่ใช่เฉพาะข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขหรอกทุกกระทรวงที่มีอะไรที่เกี่ยวข้องโควิดทั้งทุกมาตรการที่เกี่ยวข้องก็จะนำมาเสนอในช่องทางตรงนี้ นะในเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องต่างๆเหล่านี้มันมีผลกระทบทั้งสิ้นนะจะมีการชี้แจงของกระทรวงคลังต่อไปในตรงนี้นะครับฝ่ายเศรษฐกิจ เรื่องการท่องเที่ยวเตรียมเคลื่อนไหวเรียกร้องวันนี้ก็ออกมาแล้วไงวันนี้มีการพิจารณาในชั้นต้นแล้วว่าจะมีมาตรการอะไรบ้างมาตรการทั้งประชาชน นะทั่วไปทั้งในส่วนของSME รายย่อยทั้งในส่วนของผู้ประกอบการต่างๆที่รับผลกระทบจากโควิดเดี๋ยวลองฟังดูแล้วกัน อันนี้เป็นมาตรการระยะที่1เท่านั้นเอง นะมันอาจจะต้องมีระยะ2ระยะ3ต่อไปหลายอย่างที่ยังไม่ควรทำหรือยังทำไม่ได้อะไรก็ไปรอระยะ2ระยะ3นะก็รับฟังความคิดเห็นของภาคประชาชน ทั้งหมดที่รับความเดือดร้อนนะครับวันนี้ก็มีหลายมาตรการที่ออกมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นหลายอย่างที่อาจจะยังไม่พอแม่ต่างก็ส่งข้อมูลขึ้นมาเราก็จะนำเข้าพิจารณาในครม.อย่าลืมว่ามันต้องใช้งบประมาณทั้งสิ้นนะเพราะฉะนั้นก็ต้องพิจารณาให้รอบคอบนะครับในการที่จะใช้เงิน ของรัฐให้มันถูกต้อง ในเรื่องของ <coughs> การบริจาคเงินนี่ก็เข้าใจกันทันทีเถอะนะว่าทุกอย่างมีมาตรการควบคุมทั้งหมด นะไม่ว่าจะอุทกภัยอะไรต่างๆก็แล้วแต่มันก็อยู่ในบัญชีทั้งหมดนั่นแหละมีการตรวจสอบตลอดเวลา การจะใช้จ่ายก็คณะกรรมการเป็นผู้เสนอขึ้นมาต้องมีการฟังความคิดเห็นมีส่วนร่วมอะไรด้วยนะอย่างเช่นงบประมาณอุทกภัยเนี่ยครั้งที่แล้วก็เป็นเรื่องของไปจัดซื้อสิ่งอุปกรณ์ที่มันไม่ได้ที่เราจัดซื้อจัดจ้างไม่ได้อย่างเช่นซื้ออุปกรณ์ซ่อมบ้านอะไรเนี้ยไปให้ ทหารให้ใครไปอะไรไปซ่อมให้ทำนองเนี้ย นะอะไรที่งบรายการใช้ไม่ได้แล้วก็ใช้เงินไปสำรองจ่ายไปทำตรงนี้นะครับแล้วที่เหลือมันก็เก็บไว้นะเพื่อจะไปใช้ใน ท่วมหน้าอีกมันก็มีทั้งท่วมทั้งแล้งอยู่แบบนี้นะมันไม่ได้หายไปไหนหรอกมันเงินหลวงมันตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะไม่ใช่นายกก็สั่งอะไรก็ได้เอาเงินไปใช้ส่วนตัวก็ไม่ได้อีกใช่ไหม นะวันนี้ก็ ไอ้เรื่องบริจาคเงินก็อย่าไปตีกันกับไอ้เรื่องของการใช้งานภาครัฐอันนั้นมันมีเยอะอยู่แล้ว เดี๋ยวตรงนี้เอาไว้เติมไว้สำหรับว่ากรณีอย่างเช่นเหมือนกับโคราชอ่ะใช่ไหมถ้าสมมติงบอันนี้ถ้ามีแพทย์บุคลากร เกิดเป็นอะไรขึ้นมา ภาครัฐได้เท่าไหร่อ่ะนี่เงินนี้ก็จะไปเติมให้เขาไงถ้าเขาป่วยเขาเจ็บเขามีปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ยใช้แบบนี้ นะที่มันใช้เงินรัฐบาลไม่ได้เงินภาคเงินรัฐไม่ได้โอเคนะจ๊ะเดี๋ยวฟังเรื่องการแถลงเรื่องโควิดแล้วกัน ไอ้เรื่องเคลื่อนไหวเรียกร้องไม่ต้องเรียกร้องอ่ะเดี๋ยววันนี้ฟังประกาศไปแล้วก็จะเห็นว่ารัฐบาลเตรียมอะไรไว้บ้างท่านก็ต้องหาทางเข้าหาตรงนี้ให้ได้มาตรการทุกมาตรการต้องหาช่องทางเข้ามาหาจะมาติดต่อมาสอบถามมันมีปัญหาตรงไหนก็ต้องถามดูแล้วหลายอย่างก็จะกลับมาที่รัฐบาลเองว่าเอ้ยอันนี้ต้องเพิ่มนะอันนี้วันหน้าจะต้องทำอะไรต่อไปนั่นคือระยะที่2ระยะที่3มันต้องไปอย่างนี้นะไปทีเดียวมันอาจจะยังไม่สมบูรณ์หรอกแต่เราต้องอะไรที่ทำได้ก่อน โดยใช้งบประมาณของกระทรวงเองงบประมาณที่มันมีอยู่แล้วเดิมนะอะไรที่เป็นมาตรการ ที่ช่วยเหลือประชาชนค่าน้ำค่าไฟค่าต่างๆก็พิจารณาอยู่ตอนนี้ทุกอย่างอ่ะนะเดี๋ยวฟังกันแล้วกันโอเคไหมนะจ๊ะสวัสดีนะคะ เรื่องโควิดอยู่ไหนอะ โควิดมาดิมาดิ ข้อมูลโควิดเมื่อกี้อยู่ไหน เอกสารของผมอะ มา วันนี้ก็จะเชิญผู้เกี่ยวข้องในเรื่องของความก้าวหน้าในโควิดนะครับ จากสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ซึ่งวันนี้ก็ส่งผลกระทบไปทั่วโลก นะครับปัจจุบันก็มีประเทศได้รับผลกระทบมาแล้วกว่า 100 ประเทศมีผู้ป่วยมากกว่า 110,000 คน ซึ่งก็จะส่งผลกระทบเป็นวงกว้างนะครับกับเศรษฐกิจและสังคมในหลายประเทศด้วยกัน ในส่วนประเทศไทยเราเองนั้นก็ได้ดำเนินการป้องกันควบคุมอย่างเข้มแข็งมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งการเฝ้าระวังคัดกรองโรคที่สนามบินในชุมชนโรงพยาบาล ทำให้เราสามารถจะตรวจสอบคัดกรองผู้ป่วยที่เดินทางเข้าประเทศไทยได้รวดเร็วขึ้น ข้อมูลการเฝ้าระวังถึงวันที่ 10 มีนาคม 2563 ประเทศไทยพบผู้ป่วยเข้าเกณฑ์เฝ้าระวัง 4,682 คน พบผู้ป่วยยืนยันแล้ว 53 คน รักษาหายกลับบ้านแล้ว 33 คน เสียชีวิต 1 คน เราอยู่ที่ลำดับที่ประมาณสัก 20 เท่าไหร่นะ 32 แล้วนะของโลกนะ จากลำดับแรกๆก็อยู่ 2-3 ใช่ไหม 2 วันนี้ลงมา 33 แต่เราก็ไม่ประมาทหรอกนะ มันต้องมีมาตรการต่างๆทยอยออกมาตามลำดับนะครับ ที่ผ่านมานั้นกระทรวงสาธารณสุขหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้พยายามที่จะ ควบคุมการแพร่ระบาดโรคในประเทศ เพราะฉะนั้น มันมีขั้นตอนที่ 1 ขั้นตอนที่ 2 คือเป็นการแพร่ระบาดจากภายนอกใช่ไหมวันนี้เราก็ยังเป็นขั้นที่ 2 อยู่ระดับ2อะนะ ขั้นที่ 3 มันเริ่มมาแพร่ในประเทศแล้วนะตอนนี้ก็ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับเรายังควบคุมอยู่ตรงนี้ ก็ขอให้ทุกคนนั้นได้เข้าใจทุกฝ่ายนะครับทั้งผู้เดินทางผู้ป่วยผู้ได้รับผลกระทบทั้งสิ้น ประเด็นหนึ่งก็คือที่พี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนให้ความสนใจในพวกนี้คือการจัดการดูแลพี่น้องแรงงานไทยที่กลับจากเกาหลีนะครับและการเฝ้าระวังโรคในกลุ่มผู้เดินทางไปจาก4ประเทศเขตติดต่อได้ประกาศไปแล้ว นะซึ่งส่วนตรงนี้ก็ดำเนินการในส่วนของแรงงานคัดกรองนะ นำเข้าโรงพยาบาลไม่แสดงอาการกักกันอยู่ที่ภูมิลำเนาเป็นเวลา 14 วันภายใต้มาตรการควบคุมกับดูแลอย่างใกล้ชิด ขออาสาสมัครสาธารณสุขอสมเจ้าที่ฝ่ายปกครองทุกคน นะทั้งบ้านจะต้องดูแลตรงนี้ทั้งหมดนะ ในส่วนผู้เดินทางจากต่างประเทศนะที่ประกาศไปแล้วนะ4ประเทศเหล่านั้นจะต้องมีการแสดงใบรับรองแพทย์หลักฐานการมีประกันสุขภาพสายการบินก่อนการเช็คอินที่สนามบินต้นทาง สายการบินต้องคัดกรองอาการผู้โดยสารทุกคนก่อนออกเดินทางสนามบินต้นทาง การตรวจคัดกรองไข้อาการสำคัญที่สนามบินทุกสนามบินในประเทศไทย แล้วก็ให้ผู้เดินทางทุกคนเฝ้าระวังอาการตัวเอง นะในบ้านหรือในห้องโรงแรมเป็นระยะเวลา 14 วัน โดยต้องมีมาตรการควบคุมนะมีการแจ้งการรายงานอาการตัวเองตามความเป็นจริง วันนี้ก็มีการทำแอปพลิเคชันในโทรศัพท์แล้วนะจะต้องเช็คได้ทุกคนที่เข้ามาตามสายการบินทั้งหมดตามตัวได้นะครับ นอกจากนี้ก็เรียนให้ทราบว่าวันนี้ผมได้จัดตั้งศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดไวรัสโคโรนา โดยมีผมเป็นผู้บัญชาการศูนย์ เพื่อประสานบัตรทุกกระทรวงให้มีความเป็นเอกภาพ มีการดูการที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น แล้วก็ไม่ซ้ำซ้อนกันในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ เรื่องหน้ากากอนามัยที่ขาดแคลนวันนี้ผมก็ได้สั่งการให้ผู้ป่วยบุคลากรทางการแพทย์ ผู้ใกล้ชิดผู้ป่วย ให้มีเพียงพอใช้เป็นอันดับแรกนะที่เหลือกำลังเร่งผลิตหน้ากากผ้าหน้ากากทางเลือกแจกจ่ายประชาชนนะครับในรายละเอียดของการดำเนินการเหล่านี้ก็ผมอยากจะให้ทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับ โดยคณะแพทย์นะทั้งกรมควบคุมโรคติดต่ออะไรต่างๆเหล่านี้มาชี้แจงในรายละเอียดต่อไปนะครับ เชิญครับ เดี๋ยวต่อจากนี้ไปอีกเรื่องนะ เดี๋ยวมันมีอีกเรื่องที่เดี๋ยวผมจะให้ทางกระทรวงคลังและฝ่ายเศรษฐกิจเขาชี้แจงมาตรการ รองรับผู้ได้รับผลกระทบจากโควิดด้วยนะทางด้านเศรษฐกิจนะมาตรการที่จะออกวันนี้ มีอะไรบ้าง แต่ขอให้ทุกคนวางใจว่าไม่ได้มีอันเดียวหรอก มันต้องมีทยอยเข้ามาตามลำดับ วันนี้สถานการณ์บ้านเรามีอยู่3เรื่องด้วยกันที่ทุกคนต้องร่วมมือกับผมก็คือในการแก้ปัญหาก็คือ 1 โควิด 2 ภัยแล้ง 3 เศรษฐกิจ ทั้ง3อย่างเนี่ยมันต้องใช้งบประมาณและมีมาตรการออกมารองรับทั้ง3มาตรการด้วยกันนะครับ เราก็ต้องดูเรื่องงบประมาณให้เหมาะสมนะในการทำงาน แต่ยืนยันว่าสุขภาพประชาชนเป็นสิ่งสำคัญโดยเฉพาะคนไทยของเราเนี่ยนะมาตรการการควบคุมการป้องกันอะไรต่างๆก็แล้วแต่มันจะมีมาตรการออกมาเรื่อยๆตามลำดับตามสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลานะครับ ก็เป็นที่น่ายินดีที่ทางประเทศจีนใช่ไหม ก็มีการควบคุมมีการบริการได้ดีมากยิ่งขึ้นนะหลายเมืองก็มีการเปิดการสัญจรไปมาค่อนข้างจะ ปกติแล้ว แล้ววันนี้ก็ได้รับการติดต่อมาทางกระทรวงต่างประเทศว่าทางประเทศจีนก็ยินดีที่จะส่งหน้ากากมาช่วยเราเห็นไหม นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำร่วมกันมามันก็มีผลกลับมาในเวลานี้แหละนะเรื่องของความร่วมมือในการผลิตยาวัคซีน ในเรื่องของค้นคว้าวิจัยทางจีนก็เสนอมาว่าพร้อมยินดีที่สนับสนุนไทยในการบริการในการแก้ไขปัญหาโควิดนะครับนั่นคือความมือ ต่างประเทศ นะหลายอย่างเดี๋ยวฟังทางนี้ฟังแพทย์ก่อนใช่ไหม ท่านปลัดก่อนถ้าปลัดก็วันนี้ก็พูดเร็วไปนิดนึงนะมาเอาขั้นสองแล้วกัน